มาเด้อครับมาแซ่บนำกันนี่ จัดต่อครับผม ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับพี่น้องโจโย่งครับผม บ่ไปบ่มาไสครับผมพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ <laughs> มื้อนี้สิพามากินลูกชิ้นนึ่งครับผม กับน้ำจิ้มครับ รสเด็ดครับผม สูตรแซ่บๆเลยครับผมทำกินก็ได้ทำขายก็รวยรวยรวยครับผมมากินกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลย เอาจั่งซี้เลยตักน้ำจิ้มราดเลยครับพี่น้อง จิ้มรสเด็ด แซ่บคักมื้อนี้ น้ำลายไหล <laughs> หิวแล้วครับหิวแล้วมาเด้อไผบ่ได้กินมากินนำกันเด้อพี่น้อง มาลุยกันเลยพี่น้อง <laughs> เป็นแต่แซ่บคัก นะเด็ดๆครับผม นะกินเลย ตามด้วยกะหล่ำกรอบๆครับพี่น้อง แซ่บ เด้อพี่น้องไผบ่ได้กินมากินนำกัน เด็ดมากครับน้ำจิ้มมื้อนี้ อ๋อน้ำจิ้มเยิ้มๆเลยครับ แซ่บ ตามด้วยโหระพาครับผม เด็ดมาก ลุยกันต่อครับ ต่อด้วยกะหล่ำกรอบๆครับพี่น้อง เข้ากันเป็นยัง แซ่บมาก <laughs> จัดต่อครับ แกมด้วยโหระพา ขอบคุณครับ อ๋อต่อเลยครับ ครับ แกมด้วยกะหล่ำกรอบๆ มาเด้อครับมาแซ่บนำกันนี่ โอ้เด็ดมากครับพี่น้อง แซ่บมาก <laughs> ตามด้วยโหระพา หอม หอมมาก <laughs> โหระพา ตามด้วยกะหล่ำกรอบๆครับ เด็ดมากเลย เอาจัดต่อครับผม แซ่บๆครับ ครับ สองแรงบวกเลยครับ กะหล่ำโหระพาครับ เข้ากันครับ เอานำต่อครับ ต่อเลยครับ แซ่บ แกมด้วยกะหล่ำกรอบๆครับ คักคักคัก <laughs> จัดไปครับ แซ่บ กะหล่ำกรอบๆครับ ต่อด้วยโหระพา ครับ ตบด้วยลูกชิ้น แซ่บครับ เอานำต่อครับ แซ่บ ตามด้วยกะหล่ำ ครับ มื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วครับพี่น้อง ลูกชิ้นนึ่งครับ กับสูตรน้ำจิ้ม เด็ดมากครับ สูตรน้ำจิ้ม เจอกันคลิปหน้าเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ